เอาเอาเออเอออย่าติ
สบายดีเนาะ
เออ
หนาบาลีก็ยังบ่ถวยอยู่
อืมยังไอกล้องอยู่สบายดีพี่น้องสบายดีวัดสุขูสุคนเด้อ
ไอ้กล้อง เด้อส่วนกันอันน่ะสิไปต้มหน่อไม้แกงพี่น้อง
เออทางเขากับพี่น้องเอ้ย
แม่นทางเขากับเบิ่ง
หลัดกันไป ส่วนกันไปหากินแกงหน่อไม้จ้าแต่ว่ายังไม่ทันละแกง ยังต้ม พากันซุ่มนุ่ม ซุ่มนุ่มจ้าพี่น้องซุ่มนุ่ม เอาไปใส่นะ
สบายดีพี่น้องชิมือ
<laughs> พี่ลูกว่าห่อนเนาะ
แม่น
อ้าวแห้งเลย
สมบูรณ์บัดเฮา
อืม
ตัวนี้
มองซุ่มนุ่มว้ายมาเห็นอันย่อยๆเลยพี่น้อง
ตัวนี้เอาไว้ก่อนเฮาเฮาต้มหาเขาก็ได้ ตัวนี้เอาไว้ลวดหนามัน
สบายดีพี่น้อง
จ้า
อ๋อสบายดี
สมบัติพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
พากันนั่งในห่มมะขามเย็นๆ
สบายดีเนาะล่ะเนาะ
สาวยาย่าสาวงามบรรณโมง
วันนี้ยาย่ามาเล่น
<laughs>
งานสับปะรีอยู่บ่
ปารีนะโคตรงามเลยตอนนี้นะ พากันหมุนหัวมาว่าสัน
บ่ได้งามธรรมดามันโคตรงาม
แมน
ฟารี่กำลังเบ่งบานมีความรักพี่น้อง
กำลังเบ่งบานมีความรงความรากในซุมือนี่นะ
โดยเพิ่นมีความรักใหม่ๆ
<laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสุเพิ่นสิเฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้องตอนนี้สุเพิ่นกะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะ สลองแกงหน่อไม้ว่าซะ พาไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เห็นผิดเขาเจ้าเอิ้นพี่น้องพี่น้องกับพี่น้องตามเขาเจ้าตลอดเลยไปที่นี่ โอ้ยจะบอกว่าโคตรฮ้อนเลยลีทุกคน เบิ่งมีขี้เมฆได้แต่ว่าฮ้อน มันฮ้อนว่า นั่นไง ไปทางใดกับม้าเห่าโคตรแล้วเด้นี่ ป้าดมีเพลงฟังอีก
พวกสั่งพี่น้องสั่ง
อ๋อ อ้าวลืมปิดเสียงอันบทรบกวนจ้ะทุกคน ลืมปิดบทรบกวน ปิดโหมดรบกวนกับแป๊บหนึ่ง สาวนางกับกำลังทุบหน่อไม้ สบายดีแน่ <laughs> อันกำลังว่าว่าสบายดีแน่เนาะมี เอฟ ซี เขาเจ้าว่าเศร้าเมียวเจ้ากะหาไหตะลันสบายดีสบายดีว่าซะ <laughs> ต้องสอนจ้ะทุกคนต้องสอน <laughs>
ถ้าบ่สอนก็บ่อันน่ะ
แม่นคำบ่สอนก็บ่เป็น ฮะกลับมาเขาเฮือนปารีครั้งที่สอง
แม่นแม่ปลีคือเห็นนี่แหละบ่แล้วบ่ทั่ว
โอ้ยอย่าว่าเถอะเอื้อยเฮือนข่อยแห้งกระเตก <laughs>
เอาถาดจะไทย
ดังไฟกำลังเสียต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสางพี่น้องขึ้นมาม่วนให้ทางสาง โอ้ยฮ้อน <laughs>
สากนะสากโทรศัพท์
เออ เมื่อนั้นไปซื้อลำโพงตอนนี้เราเปิดมาตั้งแต่ปักซอง
บ่
แม่น สบายดี <laughs> สางสางมาทางใดนั่น
คือแบบฝากเลย
อันเอิ้นว่าได้ได้อ้าย แต่ไว้เอิ้นว่าสางแล้ววะ บ่าวดำดี นี่หมู่รุ่นเดียวกันได้ในของเฮียนรุ่นเดียวกัน <laughs> โหดว่าฮ้อนเนาะเฮ้ยเนาะ ฮ้อนอีหลี แม่น หมู่รุ่นเดียวกันแต่ว่ามาเอาเมียมาเอาพี่น้องเฮาเพิ่นก็เลยเอิ้นเฮาแม่เฒ่านะจากเอิ้นหมู่กันนะ <laughs> มาเอิ้นแม่เฒ่า <laughs> เออมาเอิ้นแม่เฒ่าอุ้ย เออเสียงเพลงอย่างน้องบัดนี้เพลงสีขาวพี่น้องปิดไว้ก่อนเด้อ ตำข้าวเบื่อเบ้ย
ยัง
อันนี้อะไร
ปลาน้องน้องโดมเอามา
ปลา อ๋อ
ตัวนี้จะไปปล่อย
อืมอันนี้จะไปปล่อย
ตัวนี้ตัวมันยังจะไปปล่อย
โอ้
ตัวมันตายไปเขาตู้เย็นไว้
อ๋อ อีกสักพักจะได้กินซุ่มกันจ้าทุกคน ปารีแล้วก็ส่งดีและเติบได้ลูกเราส่งเงินมาให้อยู่เกาหลีเพิ่นเอาปารี ส่งมาให้เทือนให้ <laughs> เพิ่นเคินกล้องเพิ่นบ่ได้แต่งหน้าเพิ่นเคินกล้อง
หนาก็ช่วยบ่จะเข้ากล้องพี่น้อง
<laughs> เคินมาสั่นเนี่ย เมื่อกี้กันหนีกันมาลุบๆเมื่อกี้นี้
นี่ลูก
<laughs> เอออันนี้ฉันไปปล่อยใช่ไหม
จะเอาไปปล่อย สองสี่หก
โอ้บรรยากาศเพื่อนกับติ๊กกับเพื่อนเมียวแหละทุกคนนี่เด้นะเพื่อนเมียวก็อยู่ฝากนั่นเด้นะเพื่อนเมียวก็
ไปปล่อย โอ้ตกปลาบ่น่ะ
มีการตกปอกตกปลาอู้ยบรรยากงบรรยากาศดีแท้ๆ
ไม่ใช่
แกงหมูเป็น เนี่ยปล่อยยัง
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาวิธีปล่อยปลาของปารีพี่น้อง
โยนลงโลด เฮ้ยเด้งปลาขอเอ้ย
โยนลงไปเลยแบบบุ่มเลยอ่ะ
บ่ปุ้ยนี่ปลาขอให้หนู บุดมาเมื่อกี้
โอ้ กินไปด้วยปล่อยไปด้วยตกไปด้วยจ้ะทุกคน
แต่คือว่าคนแก่แก่บ่เป็น
<laughs>
แก่มาเริ่มยินป้าสมเจ้าค่ะ
แกงปลาได้ได้ได้ คึบปลา
ตัวมันก็จากบาท
โอ้วิธีตกปลายังสิบอก
แม่น คอยแกงบ่เป็น
<laughs>
แกงยังบ่เป็นจักจำได้ ครั้งแรกเด้อ
มันยังมาทันละกินติละนางยังมาทันละต่อยกินติละร้อย
เอาเขาดึงนั่นนี่นะ
เออ
มันเป็นกบหล่อนี่
โอ้กบหล่อป้า มันมีแต่ป้าเลยพี่น้องเป็ดกระหล่อพุ่นนะบุมบัมบุมบัม บ่ว่าให้เอ้ยแก่งน้ำด้วยเอ้ยก็อยากแก่งเห็นเราเป็นตะม่วนแท้บ่ บ่ให้เอ้ยแก่งลองเบิ่งด้วยให้หน่อย จับกล้องให้เอ้ยด้วยบัดนี้ สอนเอ้ยหน่อยเด้อ โอ้ยจังไดดีวางกระเป๋ากันจ้ะทุกคนนี่สิแหละ วางไปโลด
เอาเอาตัวดำๆมันน่ะ
จังไดนะ
กลับไปข้างว่าตัวน่ะ
ตัวนี้วะ
ตัวอยู่ในอยู่ในอยู่พื้นมันน้อยๆนะ
ตัวนี้
แม่นหักไปข้างนั้น
ครับมาค่ะพี่แล้วก็แกงไปเล่นบ่
แม่นเดี๋ยวก็เอาตัวนี้มันขึ้นนี่
จะได้ร้อย
เอามันขึ้นมานี่
เอาตัวนี้คือมันสิ
เออเบื้องนี่ให้เจ้ากำไว้ไหนเจ้านิ่นนิ่นตัวนี้ไว้นะเอาเอาลุดลงเลย
เอ้า มันมันคือไปแล้วอันนี้ก็เห็นจังได้ประเทศนี้ อันนี้หมุน
เอางับเอางับลงคือเก่า เอางับลงแล้วกิ้วขึ้นมาซะก่อน
ไปสิวะ
แม่น
อ้ายสิได้ปลาตัวใหญ่เลยนี่ แล้วก็เฮ็ดคือเก่าแม่นบ่ แล้วเขาก็หมุนมาแม่นบ่
หักลงแล้วก็ม้วนมาเอาต้นน่ะลงซะก่อน
ไปสิ
เออแม่น
อ้าวแล้วมันคือบ่ได้มีปูมีปลาซะหรอ
มันก็แกงแล้วออกได้เนี้ยมันก็สวบปลาคอนะแม่
เออ
มันเป็นเหยื่อปลาคอได้เลย
เออบ่เอาจังซี่ลองเบิ่งเด้อก่อนเฮ้ยมันสิมาแล้ว
มันว่ามันเหยื่อแส่เด้
เอาบ่แม่นเหยื่อแซ่
แม่น มันเป็นเหยื่อแกง
เอาสิมาเฮ็ดอีกจังได้ไปทีนี้ว่าลืมอีกแล้วติ จังซี่เนาะ
แม่น
เออแล้วก็จังซี่ต่อบ่ล่ะ
แม่นเอ้า
ไอ้ชิ รอ บ่ได้กินจังค่ะทั้งหน้าปลานี่ ต่อจังซี่ กำลังสิย่างกายพี่น้องได้ยินเขาว่า ดาดผ้าเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ดาดผ้าพี่
ออกแบบออกแบบ
เดือนนั้นน่ะสิเฮ็ด
น้อง
มันเจดาดฟ้าข้างบนมัน
นั่น
ดาดฟ้าแม่นบ่
เทพพื้นนะเออ
แม่เฮ็ดให้ได้เด้อน่ะเฮ็ดให้น้องโอมน่ะ
ดาดฟ้า
เออ
โอ้เจอดาดฟ้าอยู่นี่
แม่นเฮ็ดระเบียงเฮ็ด้ท่อนนั่นใส่ลูกติ่งแล้วก็
โอ
โอ้ยเข้า
อันนี้คือเห็ดเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นบอลแล้วเห็ดเป็นดาดฟ้าแล้วแม่นบ่ โอ้
มันเหมาะสมนะผมไปมันคือ
มันงามว่าซั่นคือ
อ๋อ
ซุมนมหมองสิกินแกงหน่อไม้ได้เด้อพี่น้อง
แม่น
อีแม่ก็มานั่งนำคือกัน พูดนะอีแม่
บ่ดีค่ะ
สบายดีเดี๋ยวจ้าสบายดีไหมลูก
เนี่ย
สบายดีไหมสบายดีใส่ลอย
สบายดี
สบายดีเร็ว สบายดีสะ
หน้ามึน หน้ามึนมึนแน่
อ่าจะได้กล้อง
เฮ้ย
โอ้
ให้อุ้มนะให้อุ้มนะ
เออ
ให้อุ้มนะ
โอ้บ่ได้แล้ว
ไปกินซ้ำ
อันนั้นก็ออกบ่ละนอดเนี่ยจับอันโกบนะ
ยังมีเฮาบนนี้นะ
แค่ที่ปลา
โอ้ยยาย่ามีโตเฮา
บ่
มีไข่เฮาด้วย มันได้อย่างมันได้
เออ
ให้กินหน่อยให้กินหน่อย
แน่บทเขาเด้งเด็กเลย
อืมแนวนี้เมฆลายเด้ เอาเพศคุณเด้อผู้ทางสิไผ
เดี๋ยวเพื่อนเรียนตกอยู่ผม
อืม
เป็นหอดใช่ไหม
เอาทิมลูกทิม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 
ไม่เอา ไม่เอาเนาะ
เยอะๆไอ้คืนเยอะ
กำลังออก
เอาเมียนที่โซนนะ
นั่งก็กับพริกมัน
ชื่อซิลิโคนมาใหม่มันดีเลย
ๆอ่ะ อันนี้
หัว
ตั้งยันนั่น
พากันกินแกงหน่อไม้พากันเอิ้นกันแตกควบ
ดีอ่ะกินสบายดีกล้อง
งานนะ
ๆป้าปารีเป็นดาราดังตีนี่นะ
ปรียาด้านละนาดังเมาะมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เออ
แต่มาต้องเก็บพี่น้องมันได้ขึ้นกันนะพี่น้อง
มันแดดเขาก็ว่า สาดไปมันแดด
บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเมื่อกี้นี่พากันเอิ้นแซว
แต่ยอบเลย
แซ่บแน่นอนค่ะ
ๆดังอยู่วุ่นๆ
มาเข้ามาเข้ามา
จะให้ดูจ้า
กินเด้อ
ใหญ่แล้วก็อยากได้นี่
ไปไปข้ามาข้ามาข้ามาได้มาได้
นี่ยาก็ยากับ
เขาอนุญาตเบิ่งเนี่ยเป็นแซ่บ
ปะ
แล้วเห็นมัน
เพิ่น
แซ่บแซ่บ
จะแซ่บแล้วอยากมัน
ประเทศลาวเป็นยังคือกินแต่แกงหน่อไม้ดิของแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
ของประเทศลาวค่ะ
อาหารรักอาหารรัก
อาหารหลักของประเทศลาวเลย
อ้าวกล่องชอบจอยก็คือเป็น
ไปยัง
ก็มั่วของเอง
นี่ชุ่มลุ่มพี่น้องเอ้ย
ฮะ
มาเด้อมาเด้อ
กล่องโต้ก็มั่วของเอง
เพิ่นฉลองเพิ่นนั่นนะ
บ่เสร็จบ่จ๊ะ
สร้างเด้
ไปกินรถไปกินรถ
สร้างกินใส่
จางกินเลย
มือตัวนี้
ยังมั่วดอกไปปะ
จักมาทันเฮ้ยลัด เอาก็ยังว่าเอ็งเอามาพังพี
สบายดีพี่น้องสบายพี่น้อง
่ มาก้างเอางานมาเลย
<laughs> สาวจอย
ไลฟ์ก็
สาวจอยเป็นนางเอก
อืม
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เอากินสองคนนะ
มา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 เด้อมาเด้อยายเข้ามากันเด้อ
โอ๊ย ไปกับบอกเขามาบ่โอ๊ยกินสองคนดอกกับบอกเขา
อะ
อืม
ทั้งนี้นะอีมาเลยตั้มนะเว้ย
มายาย
ต้องมือกล้องเลยนะ
จอยเจ้าหน้าที่แล้ว
ฮะ
เจ้าหน้าที่
คนพานันคนครัวฮักนะฮก
เขาก็ได้สาม
บ่น่า
ได้สามเลย
โอ้ แซ่บเด้อ
ผักเกษตรกัน
หอมไม่อ่อยอยู่ได้
น้ำเงี้ยนี่คือเป็นยอดยอดเลยน้ำเงี้ยนี่
แซ่บ
คนหมักพักซ้ำ
อันมีผักค้าแห่ง
มีทั้งแผ่นเนาะ
อืมเอาจืดเด้อ
น้ำเมียวเราหมักผักค้า
ต้องสิทธิ์ก่อนนะก่อนกินต้องสิทธิ์น้ำก่อน
เออ อยู่
ระวังได้
อยู่
จ้า
บอกว่าอย่าชีด
อยู่นำกันสี่ห้าคนงำผู้เดียวเลย
ไก่น้องได้วะ
อย่าติดอย่าติด
บอกว่าอย่า
ไก่น้องได้วะ
อย่าได้อย่าสั่งคอนเทนต์ตอนนี้ได้
แป๊บผ่านบ่
บอกว่าอย่าติดนะ
เออ เออ
สร้างโลดสร้างโลดมันจัง จังสิได้ดีขึ้น
เด้อพี่น้องเด้อมากิน
ซาใจให้ตีลังกาลงไปน้องผุนสะก่อนจังขึ้นมากิน
น้ำสาวจอย
บ่เนี่ยซิดสิตินทำบ่
น้ำเหนียวแล้วก็ปลาลีพี่น้องบ่มงเนาะ
เออ <laughs> อย่าซิดอย่าซิดวะ
บอกท่านทิพย์บอกอ่า
เขาร่วมกัน
คอนเทนต์มันมาแห้ง
ก็เดี๋ยวสดนั้น สดเข้าไปโอ้ฮ้อนฮ้อนโดนน้องก็เดี๋ยว
ปลาหม่องไปไหม จัดการเลย
สร้างคอนเทนต์ให้เมียบ่
เอามามาเอาผังนี้
เจ้าว่าฟุ้งบ่จัก
เอาผังนั้นได้เดียว
บะหม่องตกหนอง
อืม
ง่ายง่ายทางนี้
แซ่บ ใส่หมองเด้อ
เนาะ
ไงหมอ
ไปจอยสี่เลยเด้อเฮ้ยลาบ่
โอ้ยตัวน้ำมัน
ฮะ
น้ำหัวมัน
ยังเลย
เนาะ ครับ
เป็นได้แซ่บอยู่บ่บัดนี้เขาหลายคนเลย
แซ่บค่ะกินลาคนหักแซ่บไปหน่อย ได้ผักกันยังหน่อยเนาะ
หัวมัน ในกระซ่าตะกี้มันเต็มมันบุกกันเลย
ผักกันยังอืมตอนนั้นมันขึ้นใหญ่วะ
ยังบอกว่าไปเอาอยู่
ตากะตักใส่กะซ้ำมันจะสวดกะซ้ำ
นะ ใครไปเก็บ
มึงย่างไปมึงไปเห็นแบบตาโพดดิ
ยัง
สักเงี้ยนะ
บ่
เบ้ให้นี่คันแดนต่อนั่นที่น้องเสือกนี่ ต้นแดนต้น
ใจเป็นกำ
ให้ลกขึ้นลกขึ้นเอากิ่งไม้ในข้างหน้านี่
สาระกับคิวได้
โอ้ยพี่ สุดคันเลย มือหน่อยไปเอามามาใส่หมกปลาปลาทุก
อืมไปกินได้
นึกนะ
เนี่ยมามากระถิน
นะนะ บาดีพี่น้องมาโง่มา
เอาเตามาตั้ง
โอ้กินแล้วก็ลมพัดเย็นๆจ้าพี่น้องบัดทีนี้
อ้าถึงปลา ดูด
พูดนะ
เพื่อนรวม
เพื่อนคราวเดียว
อิ่มบ่อิ่มบ่
มาอีกเขาก็ยัง
พากันนั่งอย่าเคลื่อน อีหยังมีตะคอตะแค
แอนอิ่มเลยก็
มันอยู่ในสาย
ยังเหลือผู้หนึ่งพี่น้อง
อืม
บ้านเก้า
แซ่บแห้งพี่น้อง
ไปอยู่ที่บ้านเก้า
นี่
โอ้ยหาบ่เห็น
อืม
อยู่ใส่
หลังจากที่กินแล้วแล้วเราก็จบคลิปเพียงสนิก่อนเด้อท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์เด้อท่านผู้ชม ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าทุกคน